สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีนและราศีมีน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ของท่านที่เกิดในลัคนามีนและเกิดในราศีมีนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าจะดูตามราศีมีนคือคนที่เกิดระหว่าง 13 มีนาคม ถึง 12 เมษายนนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องการเงินก่อนนะคะสำหรับชาวมีนค่ะ พฤศจิกายนนี้มีนจะเป็นยังไง หน้าที่การงานนะคะ โอ้ งานค่อนข้างดี อ้าว <laughs> งานดีค่ะ แต่เงินอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่ บางท่านจะได้กลับไปทำงานที่เดิม กลับบ้านเก่า กลับบ้านเกิด กลับภูมิลำเนาของตัวเอง แล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ที่นั่น บางคนลาออกจากงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็กลับบ้านไปเริ่มต้นงานที่บ้าน กลับไปทำงานที่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนคุณจะได้ร่วมงานกับเพื่อนเก่านะคะ คนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้ว คนที่เคยคบค้าสมาคมกันมาก่อนแล้ว อาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาร่วมงานกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง บางคนกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจครอบครัว การเงินยังไม่ค่อยเด่น มันจะต้องใช้เงินเยอะในการเริ่มต้นงานใหม่ บางท่านอาจจะหมดเงินไปกับการลงทุนอะไรในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ มันยังไม่ได้เห็นผลทางด้านการเงิน แต่มันมีเกณฑ์ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นงานใหม่ คนที่ตกงานอาจจะได้งานทำ แต่ว่าการได้งานทำของคุณนี้ค่าตอบแทนอาจจะไม่ได้ น่าพอใจกับเราสักเท่าไหร่ แต่ก็คว้าไว้ก่อนดีกว่าเนอะ บางท่านจะได้ลงทุนอะไรให้กับลูกหลานนะคะ เช่นลูกหลานคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรเงี้ย เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินและการลงทุนอย่างเงี้ย อาจจะมาขอตังค์คุณพ่อคุณแม่ไปเปิดร้าน หรือไปสมทบทุนนู่นนั่นนี่ว่าไป อาชีพอิสระนะคะ ชาวมีน ลัคนามีน ราศีมีน อาชีพอิสระค้าขายธุรกิจส่วนตัวต่างๆ นานาฟรีลงฟรีแลนซ์รับเหมา งานจ้างอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่ข้าราชการนะคะ ไปได้เรื่อยๆ มันดูเหนื่อยๆนิดนึง งานไม่ได้เยอะถึงขนาดจับต้นชนปลายไม่ถูก มันไม่ใช่ขนาดนั้น ค้าขายก็ไปได้เรื่อยๆ อู้ฟู่ไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น มีลูกค้าเข้ามา แต่คุณก็ต้องหมุนเงินลงทุนต่อไปเรื่อยๆ ทยอยได้กำไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไปลงทุนต่อหมุนไปเรื่อยๆ แบบนี้ บางอย่างอาจจะผิดหวังโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่าง มันไม่ได้เป๊ะตามที่เราคิดเอาไว้นะคะ มีความผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ความอดทนของคุณก็จะทำให้คุณผ่านตรงนี้ไปได้ยอมรับข้อผิดพลาดแล้วก็แก้ไขแล้วก็อดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ค่าตอบแทนแล้วก็ได้รางวัลชีวิตเองนั่นแหละ นะเห็นไหมไพ่ดีออกมาเลยรางวัลชีวิตของคุณมาแน่นอนนะคะ ขอแค่คุณไม่ละทิ้งความพยายาม ความอดทนของคุณอ่ะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ บางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำให้มัน perfect ได้ตามที่เราต้องการหรอก เราต้องการความ perfect อยู่แล้วในชีวิตการทำงาน เราไม่อยากให้มีข้อผิดพลาด แต่ในเมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องยอมรับมัน แล้วก็กลับมาปรับปรุงแก้ไขใหม่ในส่วนที่มันพลาด ครั้งหน้าก็เอาให้มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้ดีนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จ มีความสุขกับการทำงาน มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่มันจะต้องอาศัยความพยายามแล้วก็เวลา อาชีพข้าราชการค่ะ ชาวมีน ดีนะคะ บางท่านจะได้ลูกน้องเข้ามาใหม่ ข้าราชการคุณต่อให้มีปัญหาอะไรคุณก็จะสามารถแก้ไขได้ คุณจะมีทีมเวิร์กที่ดี มีทีมที่คอยให้คำปรึกษาที่ดี มีลูกน้องที่เชื่อฟังคุณ ให้ความศรัทธาในตัวคุณ เคารพยำเกรงคุณ คุณสั่งอะไรเขาก็จะทำตามในช่วงนี้นะคะ การงานเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับ มนุษย์เงินเดือนหรือสายข้าราชการนะคะ สามดาบ การเงินยังไม่ถึงกับโดดเด่นมาก แต่คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนแน่นอนนะคะ มันจะไปแบบเรื่อยๆ ทบทบทบไปเรื่อยๆ แล้วก็พอทบถึงระดับหนึ่ง มันก็จะได้เป็นเงินก้อนเข้ามา คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน ต่อให้ระยะพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะถังแตก คุณจะกระเป๋าฉีก คุณจะมีรายจ่ายเยอะ คุณจะต้องลงทุนนู่นนั่นนี่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องไปกู้เงิน ต้องไปขอยืมเงินเขา ต้องนู่นนั่นนี่อะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วความมานะ ความพยายามของคุณ ความไม่ท้อแท้ของคุณอะ ความอดทนของคุณนั่นแหละพูดง่ายๆ จะทำให้คุณมีการเงินที่มั่นคง ช่วงนี้ถ้าประหยัดรายจ่าย ถ้าไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือย จะมีเงินก้อนเงินเก็บเข้ามา อย่าใจใหญ่นะ อย่าใจใหญ่ อย่ามือเติบ ช่วงนี้ขี้เหนียวได้ก็ขี้เหนียวไปก่อน กอดเงินไว้แน่นๆ คนที่รอเงินก้อนอยู่ รอเงินก้อนเงินกู้ น่ะ เดี๋ยวจะมีคนให้ความช่วยเหลือ คุณจะได้รับส่วนแบ่ง คุณจะได้รับเงินปันผล คุณจะได้รับเงินที่คุณรอคอย แต่จะเต็มที่ไหม อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะคะ ยื่นกู้ 300,000 อาจจะได้ 200,000 หรือ 100,000 อะไรทำนองเนี้ย มันมีการแบ่งหรือมีการโดนตัดทอนออกไป รอหน่อยนะคะ คนที่ไปยื่นกู้อะไรเอาไว้ คุณค่อนข้างเครียดเนาะ กลัวจะไม่ได้เงินนะคะ ผู้อ่านมองว่าจะกำลังมีคนดำเนินการให้คุณอยู่ กำลังอยู่ในช่วงที่เขาดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้มามันอาจจะ ไม่เต็มที่ ไม่เต็มยอดเท่าที่เราต้องการนะคะ อาจจะมีการโดนตัดทอนหรือหักค่านู่นนั่นนี่ออกไป พอได้มาแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เครียดเลย บางคนก็จะต้องได้มาแล้วต้องเอาไปใช้หนี้ คือไปสร้างหนี้ใหม่เพื่อมาโปะหนี้เก่า อะไรอย่างเงี้ย ยังอื่นๆอยู่ในเรื่องการเงิน สภาพคล่องยังไม่เต็มที่ แต่มันก็ยังมีการหมุนออกหมุนเข้าได้อยู่นะคะ ความเครียดเลยนะคะ ไพ่เครียดนะ ยังเครียดยังคิดมากเรื่องการเงินอยู่ คุณเป็นคนที่วางแผนการเงินเยอะในหัวสมองนะคะ ก็เลยทำให้สมองไม่ค่อยได้พักผ่อน มันจะเครียดเรื่องการคิดเรื่องการเงินอยู่ตลอดเวลา บางคนก็มองการไกลกำลังอยากที่จะลงทุน ก็เลยต้องเครียดในการหาทุนมาลงทุน ยังไม่ได้ถึงขนาดจะคล่องมือสักเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้ติดขัดจนขนาดหมุนไม่ได้ มันยังมีให้เข้ามาให้เราได้ แก้ไขปัญหาชีวิตได้อยู่นะหายใจลำบากแต่ก็ยังหายใจได้นะทำนองนี้ บรรยากาศชีวิตทั่วๆไปนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพก็ยังไพ่ใบเดิมเป็นไพ่ของการ ค่อนข้างมีภาวะทางการเงินที่ฝืดเคืองนะคะแต่อย่างที่ผู้อ่านบอกมันฝืดเคืองแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดมันจะทำอะไรไม่ได้ นะคะผิดหวังบางอย่างผิดหวังในบางเรื่องคิดมากเครียดกลุ้มใจนะแต่ว่าถ้าคุณผ่านความอดทนคุณมีมากพอและสามารถกัดฟันอดทนผ่านช่วงนี้ไปได้อะสุดท้ายแล้วเราก็จะเจอทางออกที่ดีนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะระวังโรคเบาหวานโรคน้ำหนักตัว เขาเรียกอะไรน้ำหนักตัวเพิ่มเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงโรคภูมิแพ้แพ้ฝุ่นแพ้อากาศอากาศเย็นอากาศหนาวผดผื่นคันแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับขาช่วงล่างเจ็บขาขาพลิกขาแพลงเหยียบของมีคมต้องพันเท้าพันขานะคะโรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อโดยเฉพาะหลังบ่าไหล่ลำคอ แล้วก็โยงขึ้นไปถึงเส้นข้างคอโยงขึ้นไปถึงอาการปวดศีรษะนะคะสายตาพร่ามัวตามองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกต้อหินต้อฝ้าอะไรอะที่เกี่ยวกับดวงตานะคะ เครียดไมเกรนนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิท พยายามพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็พักผ่อนให้ถูกเวลาบางท่าน นอนไม่ตรงกับเวลาที่ควรจะนอน บางทีเราไม่นอนตอนกลางคืนแล้วเรามานอนช่วงกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการพักผ่อนคุณถือว่าพักผ่อนแล้วแหละแต่ พักผ่อนไม่ตรงเวลาร่างกายมันก็จะฟื้นยากอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องความรักบ้างนะคะขอเริ่มที่คนโสดก่อน ชาวลัคนามีนราศีมีนช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 คนโสดมีเกณฑ์จะสละโสดไหมคะจะเจอคนที่ถูกใจไหม ว้าวมีเกณฑ์อ้าวแต่เป็นสีดาบปิดท้ายมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ ยังไม่ถึงขนาดถูกใจแต่รู้สึกว่าเป็นมิตรต่อกันยังไม่ spark เป็นความรักอะไรอย่างนั้นนะคะแต่รู้สึกว่าถูกชะตารู้สึกเป็นมิตรรู้สึก เหมือนทำความรู้จักกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าอาจจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหรือคุณจะได้ไปเจอระหว่างที่คุณเดินทางไปทำงานดีลงานเจอผ่านแอปพลิเคชันอุปกรณ์ทางการสื่อสารต่างๆเทคโนโลยีต่างๆมีคนแนะนำมาให้เจอกันเป็นเพื่อนของเพื่อนเก่าอีกทีนึงนู่นนั่นนี่ก็เป็นไปได้คบค้าสมาคมทำความรู้จักกันไปได้แต่จะพัฒนาถึงขั้นเป็นแฟนกันไหมตอนนี้ยังนะคะแต่อีกความหมายหนึ่งคนโสดบางคนปิดกั้นคนที่เข้ามาเพราะคุณ ยังคิดถึงแฟนเก่า สามไม้เท้ามันเป็นการจากมาไกลแล้ว อาจจะเลิกลากันมานานแล้ว เดินออกมาจากชีวิตเขานานมากแล้ว แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังคิดถึงความสัมพันธ์ ยังคิดถึงความอาทรที่เคยให้ต่อกันอยู่ ทำให้คุณบล็อกคนที่จะเข้ามาใหม่ นะคะ อันเนี้ยเป็นในบางเคสบางคนจะเป็นแบบนี้ คนมีคู่ทั่วๆไปไม่เกี่ยวกับรักสามเศร้านะคะ คนมีคู่ค่ะ สู้กับอะไรคนมีคู่เนี่ย <laughs> หึงเหรอคะ ต่อให้ฉันจะปากหนักปากแข็งแต่ฉันก็หึงเธอฉันก็ห่วงเธอนะ ต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนาะ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะแอบห่วงกันอยู่นะ แอบหึงด้วย ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้หรอก แต่ไม่ยอมพูด อาจจะปากแข็งอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะตกอยู่ใน control ของอีกฝ่าย เช่น ไม่เคยกลัวแฟนก็จะกลัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่คบกันยังไม่ได้แต่งงานกัน คุณก็พยายามเต็มที่ที่จะให้ความสัมพันธ์มันขยับระดับขึ้นไป สู้เพื่อรักนะเนี่ย ไม่ค่อยพูดแต่แสดงออกด้วยการกระทำ คราวนี้มาดูรักสามเศร้านะคะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่ของมีน ไพ่ของคู่ของมีน แล้วก็ไพ่ของบุคคลที่3นะคะ เรื่องราว3ฝ่ายเกิดสลับด้านกันได้ มาลุ้นกันว่ารักสามเศร้าของชาวมีนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ส่อง ไพ่แอบตาม ไพ่แอบเช็ค อ้าว ออกมาสองอ่ะ สองก็สอง พฤศจิกายนนี้บางคู่อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณทะเลาะกัน มีบางคู่ระวังเหตุการณ์ที่จะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกัน ใจร้อน หรือบางทีมันอารมณ์หงุดหงิดอ่ะ มันอยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะพูด หรือคุณอาจจะไปเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ต่อหน้าต่อตา แล้วทำให้ สะกดอารมณ์ไม่อยู่ เกิดการบล็อก เกิดการไม่ติด ไม่คุยกัน ต่อให้อยู่บ้านเดียวกันก็ สวนหน้าสวนหลังแล้วไม่คุยกัน ปิดช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ย ไม่อยากคุย ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอหน้าตอนนี้ เหนื่อย เบื่อเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในใจลึกๆอ่ะ คุณก็คิดถึงเขามากแหละ ไพ่ของเขาค่ะ เนี่ยก็ยังมีดาบออกมาอีก คุณเด็กดาบของเขาราชินีดาบ คิดอะไรพูดอย่างนั้นไม่อยากพูดดีด้วยแล้ว เพราะพูดดีด้วยก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยตรงๆไปเลยดีกว่า ทะเลาะก็คือทะเลาะ อดกลั้นไม่อยู่อ่ะนะคะ คุณ4ดาบเขา8ดาบ ต่างคนต่างนิ่งเงียบและเงียบงัน อึดอัดเหนื่อย นะคะ แต่ยังไม่เลิกกันนะคะ เป็นแค่การบล็อกชั่วคราว ต่างฝ่ายต่างตามส่องกันนะ คุณก็ส่องเขา เขาก็ส่องคุณนะคะ คือยังตามดูว่าอีกฝ่ายจะเป็นยังไง แต่จะไม่ติดต่ออะไรอย่างเงี้ย ทำนองนี้ ไพ่ของบุคคลที่3 ไพ่ของบุคคลที่3 justice จะไปไหม จะยังอยู่ไหม ก็จะยังอยู่ค่ะ <laughs> ยังเดินหน้าเข้าหาความสัมพันธ์ ยังแอบซ่อนผูกความเขาเรียกอะไร ยังแอบคบอยู่ประมาณนี้ ส่วนมีนกับเขาต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบเงียบงันใส่กัน พอพูดทีไรมันจะเป็นคำพูดที่แบบคุยกันดีๆไม่ได้เลย ประชดประชันกันไปมาหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ก็เลยไม่จบแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น สถานการณ์สรุปนะคะนะก็ยังไม่มีการเลิกจริงๆ เป็นแค่การทิ้งระยะห่าง ตัดกันไม่ขาด เดี๋ยวก็มาของ้อคืนดีกัน รักสามเศร้าของชาวมีนนะในช่วงพฤศจิกายนนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อช่วงกุมภาเดี๋ยวค่อยมาดูต่อช่วงธันวาว่าจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานตรงนี้เดือนต่อเดือนนะคะ หรืออาจจะดีเลย์ไป นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ใช่พลังงานทั้งหมดนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันคำทำนายตรงไม่ตรงยังไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ